เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจ
ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ในทางที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและกฎหมายบ้านเมืองเมือง
ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมาย
สี่สิบปีคืนสู่เหย้าเล่ากินรมชมสวนสวย สวัสดีเพื่อนๆชาวอินทรีน้ำเงินพวกเรามารวมเล่าเรื่องราวความเป็นมานักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบสอง กองร้อยที่หนึ่งกองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธรสองจังหวัดชลบุรีไปพร้อมๆกัน เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธรสองจังหวัดชลบุรีในขณะนั้นปัจจุบันเปลี่ยนเป็นศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองเป็นสถานที่ฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจหรือนพตที่ผ่านการสอบคัดเลือกบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนพลตำรวจหรือนพตทุกนายเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ระเบียบวินัยตำรวจกฎหมายยุทธวิธีตำรวจและสมรรถภาพร่างกายสภาพจิตใจพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่ตำรวจ กองร้อยที่หนึ่งซึ่งมีผู้บังคับกองร้อยและครูฝึกประจำกองร้อยมีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมกำกับดูแลและฝึกอบรมนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบสอง หรือเรียกว่าเขาน้อย ยี่สิบสอง ชลบุรีกองร้อยที่หนึ่งจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นายตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเพื่อให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจอุปนิสัยและบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นักเรียนพลตำรวจหรือนพตรุ่นที่ ยี่สิบสอง กองร้อยที่หนึ่งจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ นายได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจซึ่งทุกนายจะต้องไปดำรงตำแหน่งตามสถานีตำรวจภูธร และตำรวจตระเวนชายแดนตามลำดับที่ตนมีสิทธิ์เลือกส่วนใหญ่ไปดำรงตำแหน่งยังสถานีตำรวจภูธรพื้นที่ภาคใต้สังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรสี่ในขณะนั้นซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอันตรายมีเหตุการณ์ก่อความไม่สงบบ่อยครั้งแต่ด้วยศักยภาพที่พรั่งพร้อมสมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขาน้อยยี่สิบสองชลบุรีกองร้อยที่หนึ่งทุกนายต่างเผชิญเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่มากมายจนกระทั่งทำให้สะสมประสบการณ์ที่หลากหลายต่างก็นำประสบการณ์เรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังเมื่อถึงเวลาที่มีการจัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์กันซึ่งเขาน้อยยี่สิบสองชลบุรีกองร้อยที่หนึ่งได้จัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์เป็นประจำทุกปีณปัจจุบันเขาน้อยยี่สิบสองชลบุรีกองร้อยที่หนึ่งรวมระยะเวลาอายุราชการสี่สิบปีเศษและในวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเพื่อนเขาน้อยยี่สิบสองชลบุรีกองร้อยที่หนึ่งมีอายุครบเกษียณอายุราชการจำนวนยี่สิบนายและเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังคนรุ่นที่ยี่สิบห้าประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจำนวนสองนายและลาออกจากราชการก่อนเกษียณอายุราชการจำนวนสองนายรวมทั้งสิ้นจำนวนยี่สิบสี่นายโดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พันตำรวจเอกสัญชัย วราพงษ์ลิขิตดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเกษียณอายุราชการตำแหน่งผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าคติประจำใจผู้ดีต้องใจกว้างสอง ร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปราบกองกำกับการสามตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคติประจำใจทำดีย่อมได้ดีสาม ร้อยตำรวจเอกสมพรสว่างแสงใสดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรตำบลเหนือคลองอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเหนือคลองจังหวัดกระบี่คติประจำใจตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสี่ ร้อยตำรวจเอกณัฐนันท์ พฤกษ์ประภัสพรดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตคติประจำใจดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ห้า ร้อยตำรวจเอกธนเดชประคองพักดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีคติประจำใจสู้สู้ไม่ถอยหกร้อยตำรวจเอกไกลวินวัฒน์เสงี่ยมวงดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรตำบลเขาปู่กิ่งอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสีเก่าจังหวัดตรังคติประจำใจอายุไม่ใช่อุปสรรคเจ็ดร้อยตำรวจเอกสุรพันธ์สิทธิภูลทองดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานอำนวยการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเลยกองกำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด แปดร้อยตำรวจเอกชวัฒน์อินทรวิชัยดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองคติประจำใจศรัทธาเชื่อมั่นตัวตน เก้าร้อยตำรวจเอกอดิเทพทินทวีดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการหนึ่งหน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดปราจีนบุรีกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลคติประจำใจสูงสุดสู่สามัญ สิบร้อยตำรวจเอกสนอแพงมาดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีคติประจำใจซื่อสัตย์ขยันอดทนสิบเอ็ดร้อยตำรวจเอกรัชตะวันอังคารดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยากองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งคติประจำใจรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ สิบสองร้อยตำรวจเอกวิสูตรศรีนินดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการสามหน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดกำแพงเพชรกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลคติประจำใจเพราะจิตวิญญาณไม่ยอมคุกเข่าหัวใจจึงถูกเชือดเฉือน สิบสาม ร้อยตำรวจเอกทวีหินเหล็กดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรราชกรูดอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองคติประจำใจรักสันโดษสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์อาจหารดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจทางหลวงสามจังหวัดระยองกองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวงคติประจำใจบุญรักษา สิบห้า ร้อยตำรวจเอกพันธรัตน์ตะไลดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการหนึ่งหน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดชลบุรีกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสันติบาลคติประจำใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสิบหก ร้อยตำรวจเอกสมคิดพลอยงามดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองคติประจำใจคิดดีพูดดีทำดี สิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกพรประสิทธิ์แว่นทองดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่คติประจำใจอย่ากลัวที่จะผิดพลาดอย่าประมาทในการใช้ชีวิต สิบแปด พันตำรวจเอกกิติพลหลวงใหญ่ดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองเกษียณอายุราชการตำแหน่งผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหกคติประจำใจเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขา สิบเก้า ร้อยตำรวจเอกวิรัตลักษณะหุดดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราคติประจำใจอดทนต่อความเจ็บใจยี่สิบ ร้อยตำรวจเอกสมโพธแผลงเดชดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีคติประจำใจเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ยี่สิบเอ็ด ร้อยตำรวจเอกบุญโรมชัยนุวงศ์ดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองคติประจำใจความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นยี่สิบสอง ร้อยตำรวจเอกณัฐพันธ์บุญชุ่มดำรงตำแหน่งครั้งแรกกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสองจังหวัดจันทบุรีเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีคติประจำใจมีรู้จักให้ได้รู้จักพอขอรู้จักหยุด ยี่สิบสาม ร้อยตำรวจเอกสมชัยแก้วพวงดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชคติประจำใจชีวิตจะพอเพียงถ้าอยู่แบบเพียงพอ ยี่สิบสี่ ร้อยตำรวจเอกประวิตรจำเริญสุขสมดำรงตำแหน่งครั้งแรกสถานีตำรวจภูธรตำบลเหนือคลองอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เกษียณอายุราชการตำแหน่งรองสารวัตรงานสืบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจสันติบาลสองกองบัญชาการตำรวจสันติบาลคติประจำใจมีพรุ่งนี้เสมอถ้ายังหายใจ วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ขออวยพรให้เพื่อนๆและครอบครัวทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองตลอดไป
ผ่านร้อนผ่านหนาว ถึงคราวที่ต้องได้พัก เสร็จศึกหนัก เรียวแรงก็เริ่มอ่อนล้า
ถอดวางหัวโขนทิ้งทั้งยศทั้งศักดินา กล่าวคำอำลา พี่น้องทุกกองทั้งกลม ก้าวข้ามผ่านวันวานที่แสนภาคเพียรสู่วัยเกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ แม้เหนื่อยกายพอถึงเส้นชัยใจช้ำชุก เลยวัยสาวหนุ่มเหลือเพียงใจ สง่างาม
ขนส่งพวกเราลูกมาตุลีไม่มีคำว่า เสร็จศึกนาคาโคถึก ไม่ใช่เรา
เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน